안녕하세요 제 이름은 파티하입니다. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาติฮะห์ เจ๊ะอาแว นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาเอกการประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วันนี้จะมาพูดให้ความรู้เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาษาเกาหลีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับพยัญชนะภาษาเกาหลีก่อนนะคะ พยัญชนะเกาหลีก็จะมี สิบสี่ ตัวค่ะ ซึ่งเป็นพยัญชนะเดี่ยว ตัวนี้นะคะก็จะอ่านว่าคียอกค่ะ ถ้าตามพยัญชนะไทยนะคะ ก็จะตรงกับคอควายแล้วก็กอไก่ค่ะ ถ้าเป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะตรงกับมาตราแม่กบค่ะ ต่อไปนะคะก็คือนีอึนค่ะ เสียงพยัญชนะก็จะตรงกับนอหนูนะคะ ถ้าเป็นตัวสะกดก็จะเป็นแม่กลค่ะ ตัวต่อไปก็เรียงตามนี้เลยค่ะ จนถึงแม่กลมค่ะ ไปนะคะ ก็จะเป็นทีอึดค่ะ เสียงพยัญชนะก็จะตรงกับคอพานแล้วก็บอใบไม้ค่ะ ถ้าเป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะเป็นมาตราแม่กบค่ะ ก็จะตัวต่อไปก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ พยัญชนะทั้งสี่ตัวนี้นะคะ จะมีความพิเศษหน่อยนะคะ นั่นก็คือจะออกเสียงหนักค่ะ เห็นที่ดิฉันดอกจันไหมคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็เหมือนตัวมาตัวเมื่อกี้ค่ะ ชีอึดใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้จะอ่านเสียงหนักหน่อยค่ะ ก็คือจะอ่านว่าชีอึดค่ะ ถ้าเป็นเสียงพยัญชนะนะคะ ก็ตามเดิมค่ะ จะตรงกับชอช้าง ถ้าเป็นตัวสะกดก็จะเป็นแม่กดค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เหมือนคียอกค่ะ แต่ว่าจะอ่านคียอกค่ะ คือเสียงจะหนักหน่อยค่ะ ส่วนเสียงเสียงพยัญชนะนะคะ ก็จะตรงกับคอควายค่ะ ตัวสะกดก็แม่แม่กบค่ะ ตัวต่อไปก็ตามนี้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพยัญชนะซ้อนนะคะ ก็จะมีห้าตัวค่ะ พยัญชนะซ้อนก็คือเป็นพยัญชนะเดี่ยวสองตัวมาเขียนติดกันค่ะ ก็จะมีดังนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดในภาษาเกาหลีจะมีสองแบบค่ะ มีทั้งที่เป็นพยัญชนะเดี่ยวแล้วก็พยัญชนะคู่ค่ะ ก็จะเป็นตัวสะกดเดี่ยวแล้วก็ตัวสะกดคู่ค่ะ ตัวสะกดในภาษาเกาหลีจะไม่แน่นอนนะคะ ซึ่งจะต้องใช้วิธีจำเอาค่ะ ก็จะมีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสระนะคะ สระเดี่ยวในภาษาเกาหลีจะมีสิบตัวค่ะ จะใช้ตัวอีอึงหรือว่าออ่างในการอ่านออกเสียงนะคะ อย่างเช่นสระอาค่ะ ก็จะมีวิธีเขียนแบบนี้นะคะ ก็จะอ่านว่าอาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสระยาค่ะ สังเกตได้ว่าจะเหมือนสระอาค่ะ เพียงแค่ว่าสระยาจะมีขีดอีกหนึ่งเส้นค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ สระต่อไปใช่ไหมคะ ถ้ามีขีดสองขีดก็จะเปลี่ยนจากออ่างเป็นยอยักษ์ในการอ่านค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสระผสมนะคะ จะมี สิบเอ็ด ตัวค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการอ่านเหมือนสระเดี่ยวทุกประการเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสอนวิธีการเขียนภาษาเกาหลีนะคะ วิธีการเขียนก็ง่ายๆเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เราเอาพยัญชนะวางก่อนค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตามด้วยสระค่ะ วางด้านข้างพยัญชนะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวสะกดค่ะ ตัวสะกดเราจะต้องวางใต้พยัญชนะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วิธีการเขียนง่ายๆค่ะ ก็จะอ่านว่าคังค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ภาษาเกาหลีง่ายกว่าที่คิด อย่าลืมไปเรียนรู้ดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ